คุณกำลังฟัง ajeerang podcast เพราะไม่มีอะไรจีรังยั่งยืน เราจึงต้องเรียนรู้ตลอดชีวิตครับ
สวัสดีครับพบกับ ajeerang podcast episode ที่ 2 วันนี้ก็ยังอยู่กับเรื่องของคุณสมบัติการเป็นพลเมืองนะครับเป็นหัวข้อที่ผมจะพูดทั้งหมด 7 ครั้ง ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 2 ในหัวข้อที่ 2 ครับก็คือเรื่องของการเคารพความแตกต่าง ในหัวข้อแรกครั้งที่แล้ว episode 1ผมพูดถึงการเคารพกติกาครับซึ่งนั่นเป็นหัวใจสำคัญเลยที่จะทำให้สังคมเดินหน้าได้ในการพัฒนาเป็นสังคมพลเมืองวันนี้ episode ที่2นะครับความแตกต่าง ลองนึกภาพนะครับว่าในสังคมในชุมชนที่เราอยู่เนี่ยมันมีความหลากหลายมากน้อยแค่ไหนเอาเรื่องง่ายๆเลยอย่างเช่นเพศ อายุ นะครับ ไปจนถึงเรื่องยากๆเช่นความคิดทัศนคติ เรามีความหลากหลายแตกต่างกันมากมาย แล้วแน่นอนว่าในความหลากหลายแตกต่างกันเนี่ย มันมี ความคิด ที่ไม่เหมือนกันมีความต้องการที่แตกต่างกันเอาง่ายๆถ้าผมเอาเลข6มาวางแล้วให้คุณอยู่ด้านหนึ่งผมอยู่ด้านหนึ่งมันจะมีคนหนึ่งครับที่เห็นเลข6เป็นเลข9แล้วเมื่อเขาเห็นเลข6เป็นเลข9เขาก็จะเถียงขาดใจเลยครับว่าที่เขาเห็นคือเลข9แต่ในขณะเดียวกันคนตรงข้ามอะครับเขาไม่มีทางเห็นเป็นเลข9ครับเขาจะเห็นเป็นเลข6เพราะในตำแหน่งที่เขายืนเนี่ยยังไงก็6ความจริงคืออันเดียวนะครับคือตัวเลขที่อยู่บนพื้นตรงหน้าแต่การตีความอยู่ที่มุมมองนะครับ คำถามคือมีใคร ถูกหรือมีใครผิดไหม คือจริงๆมันไม่มีไงเพราะว่าคนที่ยืนตรงฝั่ง9เขาก็เข้าใจว่าเป็นแบบนั้นคนที่ยืนฝั่งเลข6ก็เข้าใจว่าเป็นเลข6แต่ปัญหาคือ เราต้องมีคนผิดไงเราจะถูกเสมอนะครับฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันจะผิด เช่นเดียวกันครับในทางกลับกันเขาก็คิดเหมือนกับเรานี่แหละสุดท้ายหลายครั้งเราก็ตัดสินกันด้วยกำลัง ซึ่งมันไม่เคยมีคนบอกนะครับว่าการที่คิดไม่เหมือนกันเนี่ยมันจะผิด โอเคในสมัยโบราณเนี่ยอาจจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่า เราไม่ได้มีความเท่าเทียมเราไม่ได้มีความเสมอภาคกันซึ่งเดี๋ยวจะพูดต่อไปใน episode ถัดๆไปนะครับเรื่องความเสมอภาคมันก็เลยทำให้มีความคิดที่ถูกและความคิดที่ผิด แต่ในปัจจุบันเนี่ยเราปกครองกันด้วยระบอบประชาธิปไตย ซึ่งหมายความว่าทุกคนเนี่ยเท่าเทียมกัน ดังนั้นทุกคนมีสิทธิ์ ที่จะคิดและแสดงออกภายใต้ รัฐธรรมนูญภายใต้กฎหมายเดียวกันอันนั้นคือสาระสำคัญนะครับ ถ้าวันนี้เราจะเชียร์รัฐบาล ก็สามารถทำได้ ถ้าวันนี้เราจะเชียร์ฝ่ายค้านก็สามารถทำได้ เราไม่ชอบนโยบายของรัฐ ไม่เป็นไร นะครับเราไม่ชอบวิธีการของฝ่ายค้านก็ไม่เป็นไรเหมือนกัน ทั้งสองฝ่ายสามารถมาพูดคุยกันได้ครับ เพื่อหาข้อตกลง ซึ่งคำว่าข้อตกลงนี่แหละคือสิ่งที่สังคมนี้ต้องการ แต่พวกเราไปถึงตรงนั้นหรือเปล่าเราไปถึงการ เปิดอกพูดคุยกันหรือเปล่า บนความต้องการที่แตกต่างกัน อันนี้คือสิ่งที่ทำให้สังคมไทยเนี่ยยังพัฒนาก้าวต่อไปไม่ได้เพราะว่า เรายังแบ่งแยกความถูกความผิดบนความแตกต่างกันอยู่ เราพยายามที่จะหาคนผิดตลอดเวลา มันคือขั้วตรงข้ามมันคือแนวคิดที่ผิดพลาดที่คนอื่นเนี่ยไม่รู้ได้มาได้จากไหนแต่มันคือผิดและเราจะไม่ยอมให้ความผิดนั้นมันเกิดขึ้น ซึ่งการไม่ยอมของเราไม่ใช่การพูดคุยครับแต่คือการลงไม้ลงมือซึ่งเป็นเรื่องน่าเศร้านะครับสำหรับสังคมไทย ดังนั้นเราจะหลุดพ้นสิ่งเหล่านี้ไปได้ยังไง เราจะกลายเป็นสังคมพลเมืองที่เคารพความแตกต่างไปได้ยังไง ไม่ได้มองอื่นไกลเลยครับมองที่ตัวเรานี่แหละ วันนี้ เราคิดไม่เหมือนคุณพ่อคุณแม่วันนี้เราคิดไม่เหมือนน้องคิดไม่เหมือนเพื่อนบ้านคิดไม่เหมือนเพื่อนร่วมงานคิดไม่เหมือนหัวหน้าคิดไม่เหมือนลูกน้อง แล้วเราพร้อมหรือเรายอมที่จะเปิดรับความคิดต่างบ้างมากน้อยแค่ไหน เรา ยินดีที่จะเชิญชวนเขามาคุยเพื่อหาข้อสรุปกันมากน้อยแค่ไหน ถามตัวเองก่อนเลยครับว่า เราดีพอที่จะฟังคนอื่นมากน้อยแค่ไหน ถ้าเราวันนี้ ยังไม่ดีพอ ลองเริ่มที่ตัวเราครับในการที่จะรับฟังคนอื่น ถาม คนอื่นว่าเพราะอะไรทำไมถึงคิดแบบนั้น เชื่อไหมครับว่าบางครั้งเนี่ยถ้าเรานั่งคุยกันจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนความคิดคนอื่นได้นะครับ บางทีคนอื่นเขาอาจจะคิดบน based on อารมณ์ความรู้สึก แต่ถ้าเราใช้เหตุผลนะครับซึ่งเราต้องมีเหตุผลเนาะแล้วสิ่งนั้นก็ต้องเป็นสิ่งที่เป็นข้อเท็จจริงด้วย เราสามารถโน้มน้าวเขาให้เขาเชื่อตามเราได้นะครับ เราจะไปถึงตรงนั้นหรือเปล่าสังคมไทยจะมีคนที่พาเราไปถึงตรงนั้นหรือเปล่า อันนี้ต้องถามตัวเองนั่นแหละ ว่าเราจะสร้าง การเคารพความแตกต่าง ให้กับสังคมไทยได้มากน้อยแค่ไหน และนั่นก็คือคุณสมบัติการเป็นพลเมืองในข้อที่2ซึ่งสำคัญเหมือนกันนะครับก็คือเรื่องของการเคารพความแตกต่างครับ ฝากไว้ทิ้งท้าย เราต่างกันได้นะครับไม่จำเป็นต้องมีใครถูกใครผิด เราอยู่ร่วมกันได้ บนความคิดทัศนคติที่ไม่เหมือนกัน และทุกอย่างที่ผมพูดเริ่มต้นจากตัวเราครับ ขอบคุณที่ติดตาม ajeerang podcast นะครับและเดี๋ยว episode หน้าจะเป็น คุณสมบัติเรื่องอะไร ลองตามไปฟังกันดูนะใน episode ที่3ครับแต่ว่าวันนี้สมควรแก่เวลาครับขอบคุณครับลาไปก่อนสวัสดีครับ